สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิล์มนะคะ ก็จะมีเป็นขนมฟรุตเพนต์ Circus นะคะจาก
ค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่นตึง
คราวนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าแนวสัตว์น่ารักน่ารักนะคะ เหมือนแบบอยู่ในโรงละครสัตว์ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นขนม fruit gummy กลิ่นโคล่านะคะ
ค่ะ
อืมมีที่เซเว่นเชนฟิล
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวมาดูแพ็กเกจก่อนเลยนะคะ ว่าเขาจะมีบอกว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ หน้ากล่องนะคะก็จะเขียนว่ามีให้สะสมกันห้าสิบลายเลยนะคะ เป็นฟรี tattoo ค่ะ
อู้
tattoo ลายรูปสัตว์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็ส่วนด้านหลังนะคะ คือกล่องเขาพอเราแกะเอาตัวขนมออกมาแล้วนะคะ ด้านในกล่องก็จะมีเป็นที่ระบายสีเชิญฟิล
ใช่ค่ะ
มีกี่แบบเอ่ยประมาณห้าแบบนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟรีสติกเกอร์นะคะ
โอ้
แต่ในกล่องฟิล์มก็ไม่แน่ใจว่าเขาให้มากี่ลายนะคะ ก็จะมีประมาณนี้
แต่หนูอยากได้มงกุฎ
ใช่ค่ะ น้องฟิวเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะคะ
ไหนดูลายสิ โอ
ขน้มนะคะเป็น fruit gummy กลิ่นโคลา
พี่ฟิล์มหนึ่งสองสามสี่ห้า
วิพี่ได้เหมือนน้องฟิวเลยแล้วก็จะเป็นสติกเกอร์เฮ้ยสติกเกอร์ได้คนละลายนะ แต่ว่าตัว tattoo แปะนิ้วนะคะ ได้เหมือนกัน
น้องใส่ให้เติมหน้าหรือเปล่า
รู้ไหมว่าแปะ tattoo ยังไง เห็นไหมเขาจะเป็นทรงรูปแบบตัวยาวๆใช่ไหม คือเราก็นิ้วเป็นแบบเนี้ย แล้วก็แปะเข้าไปกับนิ้ว
แล้วก็วุดี้วุดี้
ใช่ตัด แล้วก็แปะไว้ที่นิ้วนะคะ แล้วก็กล่องเขาฟิล์มได้เป็นอุ้ยม้าหมุน
หนูได้เป็นอะไรอ่ะ
ไหน พี่ก็ไม่รู้ว่าเราเราต้องตัดนะคะ แล้วเราจะมาระบายสีก่อนฐาน
แป๊บนึงนะหนูเห็น
กรรไกรไปไหน
พี่ฟิล์มตัดให้น้องฟิล์มด้วยนะ
ได้เดี๋ยวพี่ขอตัดของพี่ก่อนว่าควรตัดมุมไหน อ่ะน้องฟิวโชว์ให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะตัดให้น้องฟิว
ไหน หูม้าหมุน ดันดิแดนของน้องฟิล์มนะคะสามารถตัดออกมาเล่นได้ด้วยค่ะ
ว้าว
อ้า ไหนดูซิเป็นพิเศษหรือเปล่า ของน้องฟิล์มนะคะเหมือนเป็นที่วาดรูป
ก่อนระบายสีนะคะฟิล์มกับฟิวจะมาทานขนมค่ะ เป็น fruit gummy กลิ่นโคล่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะน้องฟิวแกะกัน
เปิดออกมาแล้วนะถุงก็สวยมากเลยนะอู้เป็นเส้นๆถ้าใส่กับวิปครีมเป็นไส้ข้างในน่าจะอร่อย
นี่นะคะแกะออกมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นขนมแบบเส้นๆนะคะ เป็น gummy กลิ่นโคล่าค่ะ
ค่ะดึงจึง
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ
เหมือนแบบดึงดึงได้ด้วย
เฮ้ยหิวแล้ว อืม
อืม
อร่อยมาก
หนุดหนุดเหนียวหนุบหนุบ
พี่ว่ามันหวานหวานกลิ่นโคล่าน้องฟิว
หอมด้วย
อร่อยมากฟิลฟิลนะคะ ก็ชอบมากเลยใช่ไหมฟิล
ใช่ค่ะหวานหวาน พี่ฟิล์มเดี๋ยวเรามาระบายสีแล้วก็ทาขนมไปด้วยดีกว่า
ได้เลยน้องฟิวเก็บขนมก่อนน้องฟิว
ค่ะสี เรียบร้อย อือนี่สีแดง
นี่ไง นั่นเลือดหมู ของฟิล์มนะคะได้เป็นรูปม้าหมุนค่ะ
ของน้องฟิล์มนะคะเหมือนพี่ฟิล์มอันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย
น้องสุนัขไง
เหมือนน้องสุนัขนะคะกำลังวาดรูปอยู่แล้วก็ทำ
ไม่ใช่วาดรูปเขาเรียกว่าเล่นไวโอลิน
ค่ะเหมือนตรงนี้เป็นเกาะวาดรูปนะ
ขนมฟรุตเพนต์กลิ่นโคล่านะคะ ก็มีอะไรให้เราได้ทำหลายอย่างในช่วงฟิว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งระบายสีทานขนมนะคะ สติกเกอร์แล้วก็แปะ tattoo ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะของฟิล์ม
ขอน้องเจสเล่นเนี่ยเลย
ขอเขียนอะไรนิดนึง
เสร็จแล้ว ของฟรีนะคะก็เสร็จแล้วค่ะ
ของฟิล์มนะคะก็เสร็จแล้วเหมือนกัน อุ้ยเป็นไงล่ะน้องฟิล์มม้าหมุนพี่
หนูชอบตัวนี้นะ
ม้าหมุนพี่สีสายรุ้ง
หนูชอบเสาทำไมฟิล์มไม่ระบายตรงนี้
เพื่อนๆของฟิล์มหรือของฟิวสวยกว่ากันคะ
ค่ะ
ของฟิล์มเป็นม้าหมุน
ของฟิล์มนะคะเหมือนเป็น สุนัขเล่นไวโอลินอยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ใครสวยกว่ากันฟิล์มกับฟิล์มนะคะจะมาเล่น Finger Tattoo ค่ะ มีให้สะสม
ค่ะ
ห้าสิบ ลายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฟิล์มกับฟิลได้มาทั้งหมด ห้า ลายนะคะ
พี่ฟิล์มเล่นยังไงหรอ
ก็ตัดให้เขาเป็นรูปนะคะ แล้วก็มาแปะที่นิ้วค่ะ
มีแพนด้า
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก
ตา ตาขาวดำเออ จิงจอก
เอาแผ่นน้ำฟิวมา ตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิลก็แปะ tattoo เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
ของฟิล์มก็จะเป็นรูปกบกับรูปหมีแพนด้า
ของน้องฟิล์มนะคะก็เป็นรูปหมีแพนด้า จิ้งจอกแล้วก็กวาง
นี่ค่ะ ฟิล์มนะคะเห็นในตัวกล่องนะ คือเขาบอกว่าให้เอาสติกเกอร์มาแปะที่นิ้วนะคะ เพื่อตกแต่งตัว tattoo
โอ้ น่าจะสวย
เนี่ยฟิล์มเห็นตรงไหนนะ นี่ด้านหน้า
สวยนะ เหมือนแบบจิ้งจอกอยากมีหมวกก็ใส่หมวกให้เขานะ
ใช่ คือเราก็เอามาแปะได้เลยนะคะ
ค่ะ
เหมือนแต่งตัวให้ตัวสัตว์นะคะ ที่นิ้วเรา
ค่ะ
แล้วก็เหมือนจะออกมาเป็นตัวละครใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะ
ตัวละครสัตว์
หนูเอาเป็นแว่น
พี่อยากได้ผม พี่มีผมด้วย
หนูอยากเอาแว่นเดี๋ยวน้องฟิวนะคะจะใส่แว่นให้กวางค่ะ
แปะ
จิ๊บ จิ๊บ อืมตา
เดี๋ยวดูของพี่น้องฟิว มีผมด้วย
โอ้โห พี่ฟิล์มให้ตัวไหนเหรอ
พี่จะให้หมีแพนด้า
มีแพนด้า
จะแปะแล้วนะ
วัน วัน
อื้อหือมีหน้ามาด้วย
พี่ฟิล์มเอาโบให้ตัวไหนดีโบสี
อืม เอามีโบด้วยเหรอ
โบมินิเมาส์เนี่ย
อันไหนเนี่ย
ค่ะ โบมินิเมาส์ พี่ฟิล์มหนูมี หนูมีหมวกตัวตลกแล้วก็เอาไปใส่กับชุดตัวตลกตรงนั้นน่ะน่าจะได้ไหม
นี่ค่ะ ของฟิล์มนี่โอ้โห ผู้หญิงเลยนะ
ผู้หญิงฟรุ้งฟริ้ง ใส่ชุดให้ได้
มีชุด มีชุด น้องฟิล์มบอกให้ใส่ชุด
มีชุด อีกตัวหนึงเป็นนางร้าย มีเขา เออ
มันคือตัวนี้แหละ
เอาเขาไหม เขา บูโบด้วยนะ
ไม่เอาอ่ะพี่อยากใส่เนคไท
เน็กไท
ฟิล์มนะคะจะตกแต่งของฟิล์มก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูของน้องฟิวกันต่อเลยค่ะว่าน้องฟิวจะแต่งเป็นอะไรบ้าง
ค่ะ พี่ฟิล์มหนูคิดว่ากบใส่เนคไทแล้วก็ใส่กระโปรง
ไม่กบพี่เป็นอย่างนี้ไปแล้ว
ดิ้งนองดิ้งนอง โอ้โห ผู้ชาย อันนี้ผู้ชาย
ตัวตลกอะตัวตลก
ตลก แขวนก็ตลกจริงนะ ทำไมตัวนี้ไม่ใส่โบอะ โบก็เออ
พี่ก็ว่างั้นเหมือนพี่แปะผิดตัว นี่นะคะของฟิล์มก็ตกแต่งเสร็จแล้วค่ะทั้งสองตัวนะคะเป็น กบกับหมีแพนด้า
พี่ฟิล์มพากเร็ว
สวัสดีครับเจ้ากบอ๋อสวัสดีหมีแพนด้าเฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยวไปดูของน้องฟิวกันต่อเลยนะคะว่าหน้าตาจะเป็นไงเพราะว่าเดี๋ยวฟิล์มจะเป็นคนตกแต่งให้น้องฟิว
แกะดูก่อนไหมพี่ฟิล์มตกแต่งให้เท่ๆนะตรงนี้ขอเอาตรงเนี้ย เป็นผู้ชายอ๋อค่ะ
ตรงเข็มขัดเขาใช่ไหม
โอ้โหเหมือนหงเยอะมากอะ
อ่ะเอาอะไรต่อ
ต่อไปเอาหัวตัวตลกแปะให้หมีแพนด้า
เอาแปะให้หมีแพนด้า
โอ้โห
ตอนนี้นะคะก็ตกแต่งกันเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
ทั้งห้าตัวนะคะของฟิล์มสองของน้องฟิล์มสามนะคะ
พี่ฟิล์มตัวนี้เป็นลูกอันนี้เป็นแม่อันนี้เป็นพ่อโอ้โห
จ้า ฮู้ฮู้ฮู้
สวัสดีครอบครัว
เดี๋ยวมาดูกันแบบใกล้ๆเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะฟิล์มฟิลก็เอาสติกเกอร์นะคะมาตกแต่งกับตัวนิ้วแล้วค่ะ Finger Tattoo ผสมกับตัวสติกเกอร์
ค่ะ
นี่นะคะก็น่ารักไหม
อืมปิ้งสวัสดี
ฟิล์มนะคะจะแปลงร่างแล้วเพราะฟิล์มมีเข็มขัด
มา
แปลงร่างเป็นมดแดงเพียงอันนี้มดเขียวอะ
ตู
ตอนนี้นะคะฟิล์มฟิลก็ตกแต่งเสร็จแล้วค่ะน่ารักไหมเพื่อน
ค่ะ เหมือนโดนแปะพลาสเตอร์เลย
ๆน่ารักมากเลยนะฟิล์มก็ชอบมากเลยค่ะ
ตริง
ทั้งได้ระบายสีแปะ tattoo แปะสติกเกอร์นะคะแล้วก็ได้ทานขนม fruit gummy กลิ่นโคล่า
พี่ฟิล์มแต่หนูกินหมดไปแล้วอะ เรื่องจริง
ขนมฟรุตเพนต์ก็อร่อยมากเลยค่ะมีประโยชน์ด้วยช่วยน้องฟิว
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ดีมากเลยนะ
ได้ระบายสีทานขนมนะคะแล้วก็ได้เล่น tattoo แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ
สนุกมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ติ๊ง